สวัสดีครับ Merry Christmas นะครับ อ้ายหลอยให้ทุกคนมีความสุขนะครับ มีเงินหลายๆ สุขภาพร่างกายดีๆนะ
<laughs>
เอาหอยอย่างนะ
เอาหัวซื่อๆนี่ล่ะฝรั่งเอ้ยเนาะ
มันคือ Merry Christmas เด้ออีแม่
ครับคุณพ่ออร่อยคือกันเด้อ
อื
สุขภาพแข็งแรง
คุณพ่อฮักอีแม่เด้อ
คุณแม่ก็รักคุณพ่อเด้อ
ครับ
เอามี FC สงสัยเยอะมากเลย หืม
สงสัยหยัง
ของขวัญไอ้ลอยได้ของขวัญไอ้ลอยได้อะไร
บ่บอกได้บ่ กูดีใจหลายอยู่แต่ว่าบ่ได้บ่อยากเว้า
เออ
บ่อยากบอกได้หยังนะ
โอเค อืม
ได้บ่
ได้
เออ
ไม่อยากบอกก็ไม่เป็นไรครับ อร่อยมีความสุขไหมคุณแม่ซื้อของขวัญให้
มีความสุข ได้คริสต์มาสดีๆได้หลายอย่างอยู่
อืมอยู่กับครอบครัวมีความสุขไหมครับ
มีความสุขได้กินข้าวหลายอย่างนะแซ่บแซ่บ
<laughs>
แนวกินฝรั่งเศสนะแซ่บเด้อ กินยามคริสต์มาสเด้อโอ้ยสุดยอด
อืมมีอหย่างแน่มีอหย่างแน่ของกิน
มีหยังมีฟัวกราฟัวกราเป็น ตับเป็ดนะ
อืม
แต่ว่าสุกสุกพอดีนะบ่ได้สุกหลายแต่ว่ามันๆแซ่บ
อืม อืมกินกับอหย่าง
ๆกินกับขนมปังใส่ขนมปังแล้วก็ใส่แยม
ยำหวานๆติ
แยมอิหยังเฮ็ดแยมกับเป็นหอมหอมใหญ่อะหอมฝรั่งนะ
อืม แยมกับหัวหอมใหญ่
อืมหัวหอมใหญ่
อืม
แล้วก็อิหยังนะปลาแซลมอนปลาแซลมอนแต่ว่า smoke salmon นะ
อืม
แล้วก็อิหยัง
ไซมอนลมควัน
อบเป็นอบนะ
อืม
แล้วก็กุ้งกุ้งตัวน้อย
อืม
กุ้งตัวใหญ่
<laughs> กุ้งตัวน้อยหน่อยพี่น้องเอ้ยกินบ่เบิด
ไป
เนาะกินนั้นเบิดได้อกุ้งตัวน้อยอ่ะ
อีปูกินอีปูเนี่ย
<laughs> อีปู
กินหลายอย่างอยู่
เออ
ได้กินเป็นสามมื้อแล้วนะ
อืมมีความสุขไหมครับอยู่กับครอบครัว
มีความสุข มีความสุขอยู่นะได้เห็นบทสุขุนอยู่กับลูกเบิ่ง
อยู่กับลูก
อยู่กับลูกอยู่กับแม่อยู่กับยายอยู่กับเบิดทุกคนนี่แหละ
เอาอยู่กับเมียบ่ดีใจเด้อ
อยู่กับเมียซุมื้อนี่แหละ ดีใจคือเก่าอีแม่
<laughs> บ่ไล่เมียเนาะมีแต่ไล่คนอื่นบ่ไล่คุณแม่เนาะ
โอ้ยแม่อยู่นำนี่ล่ะ
อ้วนน่ะ <laughs> เอา บัดนี้บ๊ายบาย FC เด้อให้มีความสุขหลายๆร่ำรวยเงินทอง
FC บายบายเด้อ บายบายอีกจักหน่อยสิ Happy New Year เด้อบายบาย
อีกจักหน่อย <laughs> อีกจักหน่อยสิสวัสดีปีใหม่อีกเด้อพี่น้องเอ้ย
เออ